สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทาง Channel YouTube นะครับเจอกันทุกเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับผม อ่ามาถึงเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งนะครับขอมาทาง Channel YouTube นะตอนนี้ผมจะเริ่มสลับสลับนะครับเพราะว่า Channel YouTube เนี่ยผมเคยโพสต์ไว้ใน เพจแล้วว่าตอนนี้ลำดับการขอเนี่ย ยาวประมาณหนึ่งปีนะครับ แรกๆก็ ห้าหก เดือนใช่ไหมหลังๆนี่ขอเยอะมากนะครับเป็นหนึ่งปีแล้วเพราะว่าเลขกลุ่มสี่ตัวเนี่ยครูเอกจะ สลับตำแหน่งเดียวมันก็ไม่เหมือนกันในการอ่านนะนะ ครูเอกก็เลยรับหมด ถ้ามันไม่ซ้ำตรงเป๊ะๆสี่ตำแหน่งเนี่ยก็คือ รับหมดนะครับทุกคนจะได้ฟังรีวิวแน่นอนแต่ว่าต้องรอหน่อยนะครับเพราะว่าเราทำทีละคลิปนะคลิปละหนึ่งวันนะครับต้องกราบขออภัยถ้าใครบอกโอ้รอนานมากเพราะว่าคิวนะครับตามคิวนะครับใครขอตามเวลาครูเอกก็ จัดลำดับให้ตามเวลาเนาะแต่ทำแน่ๆครับจะขอจะช้าจะนานแค่ไหนครูเอกก็ทำแน่ๆอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวครูเอกขออนุญาตแชร์ไปยังชั้นเรียนก่อนนะครับ โอเคได้แล้ว นะครับอ่ะ นะครับเลขกลุ่มนี้นะครับก็คือที่ว่าไปก็คือ เก้าหกห้าห้า ท้ายห้ามาอีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ เก้าหกห้าห้า คุยตั้งชื่อว่า ตั้งหลักเพื่อขับเคลื่อนเนาะ เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับผม เก้าหกห้าห้า นะครับ ตั้งหลักเพื่อขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ ประกอบด้วยเลขทั้งหมด สามคู่นะสามคู่นะครับไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มี เก้าหกหกเก้า ห้าหกหกห้า แล้วก็ ห้าห้า นะครับสามคู่นี้สามารถกลับไปดูพื้นฐานเลขคู่ที่ครูเอกทำรีวิวทิ้งไว้นานแล้วนะครับก็สามารถกลับไปดูได้เพื่อเป็นองค์ประกอบว่า กลุ่มเนี้ยมาจากคู่นี้คู่นี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อมาพิจารณาในการเวลาจะเลือกเบอร์อะไรพวกนี้จะได้ดูกันกว้างๆนะครับหรือใครจะกลับไปดูเลขสามตัวก็ได้นะครับ ก็คือก็ทำไปแล้วทั้งสองกลุ่มนะครับก็มี ห้าหกเก้า เก้าหกห้า แล้วก็ ห้าห้าหก หกห้าห้า นะครับซึ่งเลขสองตัวกับเลขสามตัวเนี่ยครูเอกจะอ่านแบบภาพรวมนะสลับกันแค่ตำแหน่งเดียวครูเอกก็จะแบบ ให้มันเป็นภาพรวมให้เวลาทำรีวิวก็เลยทำคู่กันแต่ว่าถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะพอครูเอกอ่านตามตำแหน่งเป๊ะๆเลยพอมันตำแหน่งเป๊ะไม่ได้ไม่ได้มองภาพรวมอย่างเงี้ย มันก็จะความแม่นยำในการอ่านเนี่ยมันก็จะดูตรงกว่าดูใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะอ่านเจอในเบอร์มากกว่านะครับก็ประมาณ ความแม่นสำหรับครูเอกครูเอกมองว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คืออ่านได้ตรงๆอ่ะนะครับแต่ถ้าเป็น สามตัวหรือสองตัวเนี่ยมันก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ สลับกันแล้วอ่ะมันก็มีความคล้ายกันตรงนั้นแต่สามารถก็เชื่อมโยงกันไปได้แต่มันก็ไม่ต่างกันมากไงครับเพราะมันมันสลับแค่ตำแหน่งเดียวแต่ถ้าเป็นสี่ตัวนะขอไล่ทีละตำแหน่งเลยนะครับอ่ะ ถ้าท่านใดเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับ โอเค ตั้งหลักเพื่อขับเคลื่อนเนี่ยครูเอกมองจากเลขท้ายนะเพราะฉะนั้นขอกลุ่มนี้เก้าหกห้าห้าเนี่ยครูเอกขอมองด้านด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังสุดก่อนนะครับท้ายเป็นเลขห้าครับ ประจำ ใครตามมาตั้งแต่ สอง สาม สี่ วันก่อนก็น่าจะเข้าใจแล้ว <laughs> นะครับ เลขท้ายห้านะครับจุดเด่นของเขาก็คือเป็นคนช่างพิจารณาคิดวิเคราะห์หรือว่ามองภาพรวมก่อนว่าอะไรจะเกิดขึ้นสมมุติว่าได้รับเรื่องหรือได้ฟังอะไรมาก็ตามเนี่ยเขาก็จะมองภาพก่อนว่าเออ พิจารณาก่อนว่าอ่าอะไรเป็นยังไงยังไงยังไงอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ข้อด้อยของเขาก็คือเลขเดียวกันนี่แหละ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เขาตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยมันพอพิจารณามันต้องใช้เวลาหน่อยมันอาจจะนานนิดนึงและอย่างที่สองถ้าเกิดเขาพิจารณาหรือว่าเคยพิจารณาเรื่องไหนมาแล้วเนี่ยแล้วเขาตัดสินใจว่าเขาจะเชื่อแบบไหนไปแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนค่อนข้างจะหัวแข็ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากอันนี้คือจุดเด่นจุดด้อยเวลาอยู่ท้ายนะท้ายสุดเลยตัวตนของเขาจะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วก็มีคนถามผม หลายคนมากครูเอกก็ชอบพูดว่าเลขห้าท้ายมันไม่ใช่เลขสติ ที่มันแบบมีปุ๊บจะมีสติปั๊บเพราะว่าเลขห้าเองเป็นแค่เลขที่สะท้อนแนวทางที่ไปสู่สตินะฮะนั่นคือข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนที่ชอบพิจารณาก่อน คือวันก่อนเนี่ยครูเอกฟัง อ่าฟังอ่าเมื่อวันอาทิตย์นะนะครับขับรถแล้วก็พอพอดีเปิดได้ฟังธรรมะตอนเช้า อ่าหลวงหลวงหลวงพี่ท่านหนึ่งนะท่านก็เทศก็ก็ไม่ทราบว่าเป็นหลวงพี่ท่านไหนว่าเราเปิดมาเจอพอดีแล้วก็ฟังนะครับก็คือพูดถึงเรื่องสตินี่แหละ พูดถึงเรื่องสตินี่แหละ ท่านเรียกว่าความนึกคิดแล้วกันความคำนึงความนึกคิดเนี่ยถ้าเกิดว่าแล้วท่านก็บอกว่าสติไม่ได้มันอยู่กับตัวเรานั่นแหละถ้าเรามีสติเนี่ย มันก็จะเป็นการคิดวิเคราะห์คำนึง ว่าจะเกิดอะไรก่อนมันจะเกิดแต่ผลดีแต่ถ้า ต้องต้องจับให้ดีว่าสิ่งที่คุณมีน่ะสติหรือเปล่าหรือมันจะกลายเป็นอย่างอื่นคนที่ไม่มีสตินะแต่เป็นคนชอบฉุกคิดแบบเนี้ยคนที่มีสติก็คือคนที่กำลังครุ่นคิด แล้วก็เขาเรียกว่าครุ่นคิดลักษณะของกังวล การตีตนไปก่อนไข้การทุกข์ร้อนใจ ว่าเออคิดมาแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้ นี่ก็เลขห้าเหมือนกันนะ <laughs> นึกออกใช่ไหมคือเขาพิจารณาก่อนแล้วแบบคิดปุ๊บกังวลคิดปุ๊บหรือแบบ ไม่เอามันต้องงี้คือมันไม่โดนใจอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับอันเนี้ยก็คือสำหรับครูก็คือเลขห้าเช่นเดียวกัน เพราะนั้น ก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าด้านเด่นด้านด้อยเราเรายังไงนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครูเอกบอกแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดพูดทำดีฝึกสมาธิฝึกให้มันมีสติด้วยตัวเองเนี่ยเลขห้าก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนี่คือห้าท้ายนะ ตำแหน่งต่อมาก็ยังเป็นห้าอยู่ <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ช่างคิดช่างพิจารณานะครับ คนที่ช่างคิดช่างพิจารณาแล้วยังมีแนวความคิดเป็นแบบมีหลักมีเกณฑ์มีขั้นมีตอนคือคิดมาแล้วล่ะว่าเออจะต้องเอานี่เอานี่เอานี่แล้วแถม จับให้มันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนเป็นเหตุเป็นผล เพราะฉะนั้นคนเลขนี้จุดเด่นนะห้าห้าท้ายนะแนวคิดและตัวตนเป็นเลขห้านะก็คือ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรค่อนข้างจะเด็ดขาด ชัดเจนมั่นคง ตอบยังไงเป็นอย่างนั้นทำยังไงนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือน ผมเรียกว่าตาชั่ง เหมือนไม้บรรทัดนะ เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ แต่ครูเอกเคยเคยพูดให้ฟังในชั้นเรียนอยู่แล้วครับว่า ถึงคุณจะมีห้าห้าไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนมีธรรมะถ้าคุณมีธรรมะแล้วคุณเป็นคนมีธรรมะในใจเนี่ยแล้วมีเลขห้าห้าด้วยเนี่ยยิ่งแบบดีมากๆแต่ถ้าคุณไม่มีธรรมะแล้วคุณมีเลขห้าห้านั่นคือเขาเป็นคนตรงมากๆ อาจจะถึงขั้นโหดเลยนะเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีสมมุตินะอันนี้สมมุติถ้าเขาเป็นคนดีแล้วเขามีเลขเนี่ย นั่นคือเขาไม่สนใจว่าคุณจะทำผิดหรือคุณจะทำถูกหรือมนุษยธรรมอะไรก็ตามผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก คุณทำผิดไม่มีไม่มีคำว่ามนุษยธรรมคุณก็ต้องรับโทษไป ไม่มีการผ่อนปรนก็คือกฎมันเหมือนกัน คือก็เป็นคนค่อนข้างตรงมาก คนในคนไม่ดีหรือคนที่แบบไม่ได้สนใจว่าต้องมีคุณธรรมอะไรนะ นึกออกใช่ไหมครับ ก็คือตัดชับไปเลย นี่คนเดียวกันนะ <laughs> เลขเดียวกัน นะครับอันนี้ก็เราพิจารณาดูว่าข้อเด่นข้อด้อยมันเออโอเคไหมแต่อย่างที่ครูเอกบอกว่าเออถ้าเราเป็นคนดีมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ตำแหน่งต่อมา หรือความเถนตรงแต่ ยังมีข้อดีอยู่ด้วยว่าถึงเขาจะมีความยึดติดยึดมั่นในใจหรือว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นด้านด้อยที่เป็นแบบคนตรงมากๆเนี่ยแต่เขาก็สามารถอธิบายหรือว่าถ่ายทอดสิ่งที่เขาเป็นนะ ให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างดีเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งคือค่อยๆพูดค่อยๆจา เขาเป็นคนที่เวลาเจออะไรเขาจะตั้งหลักก่อน อืมตั้งหลักแล้วค่อยๆอธิบายข้อดีคือเขาค่อยอธิบายเป็นแต่ถ้าข้างหน้าเลขเนี้ยมันไม่ใช่เลขหกนะเป็นเลขอื่นอย่างเช่นสามอะไรเงี้ยสามเจ็ดหนึ่งอะไรพวกนี้อันนี้จะค่อนข้างแบบ อย่างนี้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 อะไรแต่นี้ไม่ใช่พอเป็นหกห้าห้าปุ๊บมันจะค่อยๆขับเคลื่อนไป ค่อยๆอธิบายให้มันเกิดไปแล้วก็ตำแหน่งที่เป็นลักษณะของพื้นฐานในการปฏิบัติเป็นเลขเก้าเพราะฉะนั้น ค่อยๆ flow มันออกค่อยๆ flow มันออกก็คือถึงแม้ว่าสมมติว่าเราทำงานกับคนเลขเนี้ยเรารู้ว่าคนเนี้ยเขามีรูปแบบอะไรชัดเจนก็ตามแต่เราก็มักจะเลือกทำเพราะเราจะรู้ในใจว่าถึงแม้เขาจะตึงหรือว่าความคิดเขาจะแบบเป๊ะๆมากก็ตาม แต่เวลาที่เราร่วมงานกับเขาเขามักจะเอาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ย มาถ่ายทอดให้พวกเราได้หรือช่วยพวกเราในการขับเคลื่อนองค์กรหรือขับเคลื่อนงานนั้นๆไปได้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจเวลาที่ทำงานนะแต่เขาขอคิดก่อน เขาขอพิจารณาก่อน เขาขอใช้ความรู้ความสามารถของเขาก่อนในการที่จะจัดลำดับคือเป็นคนเป๊ะแต่เราต้องการเขาอ่ะ เขาจะไม่ใช่คนเป๊ะแบบตึงแล้วก็แบบ ไม่เอาใครแต่เขาจะเอาเอาอยู่นะเอาเพื่อนแบบ ให้นึกยังไงดีนะ นึกภาพเพื่อนใครก็ตามที่มีเพื่อนลักษณะนี้คือเราขาดเขาไม่ได้ แต่บางทีเราก็ไม่ได้ชอบเพราะเขาเป็นคนคิดช้านึกออกไหมเขาเป็นคนที่ค่อยพิจารณาอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ขาดเขาไม่ได้เพราะว่าเออเขาเวลาถ้ามีเขามันอุ่นใจอ่ะ ว่าอย่างน้อยเขาก็เหมือนเป็นคนที่แบบ เหมือนกับแบบเขาเป็น นักคิดเคลื่อนที่อ่ะนึกออกไหม <laughs> เวลาเรานึกอะไรไม่ออกปุ๊บเราตันเราแก้อะไรไม่ได้เราถามเขาได้ไงยังไงเขาก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนเราอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นคนประมาณนี้ เพื่อนขาดไม่ได้หรอกแต่ก็เพื่อนก็ไม่ได้ชอบเพราะเขาเป็นคนเพราะเขาเป็นคนที่แบบทำอะไรมันค่อยๆคิดหน่อยอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เราพิจารณานะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นั่นคือผมถึงบอกว่ากลุ่มนี้มันคือ ตั้งหลักเพื่อขับเคลื่อนคือมันทำอะไรมันต้องตั้งหลักก่อนมันก็ดีครับ มันก็ดีแต่มันก็ช้า <laughs> แต่มันก็ช้าตอนเริ่มแต่พอเริ่มไปแล้วมันก็ทำได้เรื่อยๆสำหรับคนเลขนี้นะลองพิจารณาดูแล้วกันครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ในเรื่องของวิธีการคิดวิธีการตัดสินใจนะครับด้านหลังๆนะ อ่ะส่วนด้านหน้านะครับเขาเป็นคน นิ่งเงียบเรียบร้อยแต่ว่าแต่งตัวดีนะครับ แต่ว่าแต่งตัวดีก็ค่อนข้างจะดูภูมิฐานและดูน่าเชื่อถือนะครับเป็นเลขมีเก้าหกเปิดมาข้างหน้าเนี่ยผมว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะดึงดูดอยู่พอสมควรแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า สะพรั่งอะไรขนาดนั้นสวยสะพรั่งหรือหล่อเฟี้ยวอะไรถ้ามันแบบหล่อนิ่มๆหล่อนิ่มๆสวยน่ารักธรรมดาธรรมดาแต่งตัวดีแต่งตัวถูกกาลเทศะมันออกมาแนวทางแบบดึงดูดแบบน่าเชื่อถือมากกว่า นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับหลังกับหน้าเนาะสำหรับบุคลิกแล้วก็วิธีการคิดแนววิธีการลงมือทำอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องเสริมนะครับอ่ะเรื่องแรกก่อนเรื่องของการเงินก่อนละกัน เรื่องของการเงินนะครับเขาเป็นคนที่พิจารณาในการจัดการอะไรได้ดี นะครับเพราะนั้นการเงินเนี่ย ถ้าเป็นในทางจัดการการเงินเนี่ยผมมองว่าเต็มสิบให้สักแปดแล้วกันถือว่าโอเคนะครับสามารถขับเคลื่อนเรื่องของรายดงรายได้อะไรได้ดีแล้วก็สามารถ จัดการว่าจะต้องทำอะไรใช้อะไรเป็นคนค่อนข้างจะพิจารณาตลอดเวลาว่าเออสิ่งที่มันใช้อะไรเป็นอะไรบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้เลยนะด้านด้อยของเขาก็คือ วิธีถ้าเกิดว่าเขาชอบหรือว่ามันต้องใช้กับอะไรเนี่ยเขาก็ใช้เต็มที่เขาก็ใช้ไปเรื่อยๆแต่ว่าเขาเขาพอจะรู้ลิมิตตัวเองว่ามันจะเกิดอะไรได้บ้างนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งคือเรื่องของการหาเงินถือว่าเขาหาเงินได้เก่งระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งมากครับ ก็เต็มสิบให้สักเจ็ดแล้วกันให้สักเจ็ด นะแต่ก็ไม่ได้เก่งมากเท่าไหร่ก็คือหาแบบถ้าช่องไหนมันหาเงินได้เขาถึงจะหาถ้าช่องไหนหาไม่ได้เขาคิดว่าเอ้ยมันเสียเวลาเปล่าเขาก็ไม่เอา นะครับเขาจะไปหาช่องที่หาได้เพราะฉะนั้นการเงินอาจจะแบบไม่ได้หลากหลายทางมากแต่ก็สามารถหาได้แบบจุนเจือได้แต่เรื่องของการจัดการการเงินทำได้ดี นะครับผมอ่ะนี่คือเรื่องของการเงินนะครับส่วนเรื่องของความรักค่อนข้างจะพิจารณา ต้องใช้เวลาในการรอคอยสักหน่อยหนึ่งคือถ้าถ้าผ่าน คิว ซี แล้วเออได้คบกันแน่นอนแต่ถ้ายังไม่ผ่านเขาก็รอได้เขาเป็นคนไม่รีบนะไปได้เรื่อยๆ <laughs> แต่ว่าบุคลิกแบบเรียบร้อยแบบอะไรพวกนี้ผมว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบนะในระยะยาวคือตอนแรกอาจจะแบบเธอไม่นู่นนี่นั่นเลยแต่พอเริ่มคบคบไปเริ่ม ได้คุยกันได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันเนี่ยก็น่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นมั่นคงในใจกันอยู่ได้พอสมควร อันนี้แล้วแต่คนชอบนะสไตล์แบบนี้บางคนอาจจะเห็นห้าห้าปุ๊บโหเนี่ย ไม่เลยไม่รู้สึก หวือหวาเลยเลยก็อาจจะไม่ใช่สไตล์เราไงเราก็ข้ามไป <laughs> นะครับแต่ถ้าเราจะชอบแบบเออหวือหวาอะไรก็ต้องไปหาเลขอื่นแต่ถ้าไม่หวือหวาเอาพอดีเอาแบบเออโอเค ไปกันได้พอแต่งตัวไปวัดไปวาได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ต้องการความ กระชุ่มกระชวยในหัวใจขนาดนั้นเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์ครับก็คืออ่ะก็คบกัน แบบความเข้าอกเข้าใจอะเนาะอืมก็นี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ ด้านความรักคุยก็มองมองแบบเป็นกลางๆเนาะไม่ได้เสียหายแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบ เด่นมากนะครับอ่ะ น่าจะครบถ้วนรอบด้านแล้วสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถสอบถามกันต่อมาในในคลิปก็ได้นะครับในเพจก็ได้นะครับสามารถสอบถามด้านท้ายว่ามันเป็นลักษณะมีเบอร์แบบนี้เป็นอะไรยังไงแต่จริงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีถามนะ เจ้าเด็กแต่โทษที่ครูเอกสังเกตเพราะว่าที่ครูเอกคุยเนี่ยหรือว่าครูเอกรีวิวให้ฟังเนี่ยก็ฟังกันไปหมดแล้วแหละก็น่าจะโอเคพอเข้าใจแล้วเนาะนะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับขอให้ทุกท่านพบกับสิ่งที่ดีๆสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ